ช่วงนี้มีข่าวลือที่ต้องบอกว่าแปลกแล้วก็ประหลาดมากๆเลยทีเดียวนะครับในหลายพื้นที่เขาบอกว่าให้ระวังเบอร์โทรศัพท์มรณะถ้าหากว่าโทรเข้ามากดรับปุ๊บตายทันทีเลย
คือจะบอกว่ามีเลือดออกปากออกจมูกอะไรอย่างนี้กันเลยนะคะ
น่ากลัวมากนะครับถึงขนาดชาวบ้านในหลายพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับต้องติดประกาศเตือนกันไว้ที่หน้าบ้านเลยนะครับติดหมายเลขโทรศัพท์ไว้ชัดเจนว่าห้ามรับเบอร์โทรศัพท์เหล่านี้เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาเตือนแล้วนะครับว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือครับ หลังจากที่มีการ forward mail ส่งต่อๆกันไปนะครับเตือนไม่ให้ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือรับเบอร์อันตรายสามหมายเลขดังต่อไปนี้ครับ ศูนย์ แปด สาม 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 หก หก แปด หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 หก แปด ห้า หก เจ็ด และเบอร์สุดท้ายครับ ศูนย์ แปด สาม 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 หก เจ็ด หก แปด นะครับมีการระบุกันเลยครับบอกว่าหมายเลขมรณะเหล่านี้เนี่ยถ้าใครรับโทรศัพท์ขึ้นมาแก้วหูแตกเลือดออกปากออกจมูกเสียชีวิตทันทีประเด็นนี้กลายเป็นหัวข้อสนทนากันในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม กันหลากหลายครับมีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อบางคนมองว่าประเด็นนี้กำลังถูกโยงให้เป็นเรื่องของไสยศาสตร์หลอกลวงผู้คนนะครับ ทีมข่าวเข้าไปตรวจสอบที่บ้านไร่ในอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางก็พบว่าร้านค้าต่างๆในหมู่บ้านนี้ถึงขั้นพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นข่าวลือลงในกระดาษแปะไว้หน้าร้านเลยนะครับข่าวลือนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่กล้ารับโทรศัพท์โดยเฉพาะเบอร์ที่บันทึกหมายเลขลงในเครื่องนะครับก็จะรับเฉพาะเบอร์ที่รู้จักเท่านั้นนอกจากนี้ในบางพื้นที่นะครับยังมีหมายเลขแปลกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหมายเลขครับ ศูนย์ แปด สาม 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 หก ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด นะครับชาวบ้านก็ลือกันว่าหลังหมายเลขโทรศัพท์นี้ดังขึ้นมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเบอร์นี้จะกลายเป็นสีแดงขึ้นที่หน้าจอถ้าหากว่ากดรับก็จะเกิดอาการช็อกเลือดออกปากออกจมูกจนเสียชีวิตมาแล้วหลายรายครับ เช่นเดียวกับที่อำเภอเชียงดาวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ผวากับข่าวลือเช่นกันครับทางด้านครูบาน้อยเตชะปัญโยเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลอำเภอสารภีต้องเทศเตือนสติประชาชนอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับโดยย้ำให้มีสตินำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้อย่าตื่นตระหนกกับข่าวลือที่เกิดขึ้น ทีมข่าวก็ได้ไปตรวจสอบกับบริษัท เอ ไอ เอส นะครับก็ทราบว่าทั้งสามหมายเลขนั้นเป็นระบบโทรศัพท์แบบ prepaid หรือเติมเงินนั่นเองซึ่งอยู่ในเครือข่ายของบริษัท เอ ไอ เอส จริงและมีผู้ลงทะเบียนเปิดใช้อยู่นะครับแต่ก็ยืนยันว่าในทางเทคนิคแล้วเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีการส่งสัญญาณหรือว่าคลื่นที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ผ่านเครื่องโทรศัพท์จนถึงขั้นแก้วหูแตกหรือช็อกจนเสียชีวิตนะครับก็เชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เป็นการเล่ากันแค่ปากต่อปากโดยที่ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดครับ